ที่ในนี้
ยับไปอีก
จมอย่างก่อเห็นว่านอน
อย่าไปทางไหน
นอนว่ากันน่ะ
ลักนั่นนี่เรา
กำลังสิหลับ
เออกำลังสิหลับกำลังเสียบบ่อนดอน
กำลังสิได้
กำลังเสียบ
แมบเดียวหนึ่ง
อ่า
แมปเดียวกันเด้
เดี๋ยวหน่อยมาเอิ้นเอาของให้ยังวันหรอก
นั่น
อืม
เด็กน้อยแบบใด
อืม
ในฝันฝันที่เสียบฝันที่เสียบเสียบ
ฝันกำลังสิหลับ
อืม
แบบนี้ทำนองก็คุยกันกับพระอยู่หันนั่งเล่น
อืม
นั่งแต่ว่าปากเว้ากันอยู่แต่ว่าในนั้นฝันเราได้เลขเรา
เออ
บอกว่าได้เลขก็เด้อเอาได้ตอนไหนได้ฟังหันละเสียไปหน่อยนึงว่านั่งหลับ
อืม
เอา
แต่ว่าปากเว้ากันหูได้ยินอยู่ พอบ่ายมาออกจ้อย
อืม
ไปบอกพูนพุทธโทษพระยาโสนุ่น
อืม
ให้ผู้สาวมันซื้ออันพระขี้ขาน
โอ้โห
ถือกบ่ล่ะ
ก็ของถึกเนาะ
ของจริงเนาะเดีย
ได้แล้วว่าซั่นเนาะเอ้านั่งอยู่ทำไมสิได้ได้แล้วนั่นปุ่นเพิ่นโทรไปหาพี่น้องเพิ่นบ้านหนองม่วงพุ่น
อ่า
เขาซื้อ
ครับ
เขาก็ได้ก็ได้
มังหันฝัน กำลังสิได้เลขเด็กน้อยมากวนใจว่าติ
ก็ได้ศูนย์เท่านั้นตัว
จะเป็นตัวไหนที่เหนียวถ้ามันตีเลย
ก็ ว่าสิบหล่อนๆเท่านั้นแล้ว
01เหรอเราว่า
ก็ศูนย์หนึ่ง
สิบหลอนๆอีกแล้ว
01เด็กน้อยเราก็สิว่า1เนาะ
ได้หน่อยก็หนึ่ง
นี่ยังสิบหล่อน
บัดนี้
อันมันเอาใหม่นะมันจักว่ามันอีหยังมันบ่เห็นมันบ่ฮู้เลยศูนย์ไปเลยนี่
กำลังที่ได้เลขแล้ว
ครับ
ผีเสี่ยวมาหาจักเทียบ่เดี๋ยวนี้
ก็นั่นก็ อันนี้ก็12ซะสันตัว
น่ะ เอา
เอาตัวใดแน่
งวดว่างหัน
คันมันออกงวดนี่12งวดหลัง11
อืม
คำนวณไว้ล่วงหน้าเลย
วันนี้ 12
โอ้
บอกเลยบ่เคยไปตัวอื่น
งวดหลัง 11
โอ้ นี่เพิ่นหูไว้ล่วงหน้าเลย
ถ้ามันออก 12มันต้องออก11
งวดมังหันเนาะให้964
งวดว่างหันให้ 964
งวด
เขียนลง
964
964
ดินน่ะเขียนลงดินน่ะ
964แล้วถามหาว่ายังแก่นเด้อยากเพิ่นว่า
964
โอ้บ่ได้มามื้อนั้นเสียดายอยู่แต่ว่าทีมงานเพิ่นมาอยู่เด้ล่ะ
ซั่น เดี๋ยวซั่นตัวสิ เดี๋ยวมาอยู่
เพิ่นได้มาแม่นบ่จำเพิ่นได้บ่นี่
ผู้ใดมาเนี่ยจำได้บ่นี่
นี่เอ้ย
บ่ได้มานำทีมงานมื้อนั้น
คนหน้าตาดีมีแค่นี้ล่ะ
หาคนสุรินทร์ทีวีเลย
ติดภารกิจด่วน
พกพาเข้ามาบ่มา
บักผาก็มาบ่มาแล้วว่ะ
มา
บ่ใจเราบักผาก็มา
มาไปหลบอยู่สุรินทร์นู่น ชายแดนนู่นเด้ หมอเด็กไปอยู่เลาะชายแดนเนาะไปหาจอบยิงแม่นแต่เขมรมื้อใด
กำลังสิเสียบกำลังสิได้เลขเพิ่นน่ะ
กำลังสิได้
ผีจังนั้นมากวนเราน่ะ
ที่เด็กน้อยมากวน
เลยศูนย์เลยตีเนาะ
ศูนย์แฮงแล้วทีนี้
เราก็เลยศูนย์
เด็กน้อยมากวนก็เลยศูนย์เจ้า
ตัวเดียวนี่บ่
โอ้ยนี่เท่านี้แล้ว
บ่ตีเป็นอย่างอื่นแน่บ่
บอก ไปบ่มีไป
ไปบ่ยอมไปเลย
บ่มีหม่องไปเลยจักสิตีไปจังได
บ่มีบอก
ตัวใดก็
12 กับ 10 หล่อนๆ ว่ะ
12 กับ 10 หล่อนๆ
12 กับ 10 หล่อนๆ
เอามาทีหลังพ่อ อีหยังหล่อนๆ ก่อน
ฮะ
มาทีหลังไหมคะ หวัดดีค่ะพ่อ เจ๊ตังคนภูไทยพ่อๆ
อีหยังหล่อน
อีหยังได้ยินว่าอีหยังตัวใดหล่อนๆ บ่หั่น
เนี่ย 10 หล่อนๆ ละตัวหนึ่งก็ 12
ค่ะ
10 หล่อนๆ กับ
เออ สมันละมันมีอยู่สองคนหนึ่ง
12 มาเลยปู่
12 ก็เจ้าของ
12 ก็เจ้าของ
เออ คนสองคน
ถ้าสาม
เออ คนสองคนมันมีอยู่สองคนนั่น
หนึ่ง สอง
เออ
สามตัวก็บ่เอาศูนย์ใส่บ่
เอาเนาะ ศูนย์กับ 10 หล่อนๆ เด้อตัวหนึ่งน่ะ
บ่ สามตัวแม่
สามตัว
102 จังซี่
เออ
เราเตียว
ได้บ่
ได้
เราเตียวเอง
เอา
เอาตัวใด เอา
สามตัว 102
สามตัว บ่ พ่อใหญ่
เอา
ตีตัวใดครับ
เอา 120 ป่ะ
โอ้
20
120
เออ
เออ นั่นละ
เขาไปตัดขึ้นลงเอา
ถ้าออก 12 งวดนี้ งวดหน้าบ่ต้องมาหา
เออ
ออก 11 เลย
ไม่สิได้กินกาแฟท่าน
ซื้อไปตอนนี้เพียง 11 อ่ะ
เนาะ
ฮะ มันออก 11 เนี่ย
บ่ มันบ่เคยออกก่อน 12
ฮะ
มันบ่เคยออกก่อน 12 ออกรุ่น 12
เนี่ย
โอ้
เออ
ต้อง 12 มาแล้ว 11 สิต่อ
แบบบัก แบบสำนองบัก
สงสัย
91 คือเก้าหยัง
90
90
ที่มัน 90 บ่ออก ก่อนหนึ่ง
อันออก 91 อ่ะ เออ
ถ้า 12 มางวดวันที่ 1
เดียวกันนั่น
ถ้า 12 มางวดวันที่ 1 ตุลานี่
เออ
11 สิมางวดวันที่ 16 ตุลาบ่ปู่ แม่นบ่ ถ้า 12 มา 1 ตุลานี่
เออ
11 มันสิมางวดวันที่ 16
เออ
เอามา
12 มาก่อน
คันเฮาเขียนไปหน้านี่ มันได้กลับมาออกหลังพี้ แต่ว่าเขียนหนังสือไปทางหน้าทางหลังไปทางไหนเอา
ฮะ มาบัดนี้ยืนมาทางพี่ครับ
โดยส่วนตัวระหว่าง 10 หล่อนๆ กับ 12 คุณพ่อมักตัวใด
ปูมักตัวใด
มักอยู่ มักทั้งสองตัวก็ 10 หล่อนๆ ล่ะ เออ มันมีอยู่ในหน่วยมันนี่เท่านั้นหนึ่ง
10 หล่อน
ๆ ฮะ
เออ
เอานำกันเบิด
หล่อนหล่อน โอ้ งวดนี้ก็ 10 หลายอยู่เนาะ หลอนหลาย หลอน
ผียังไม่กวนเราอะนะ
ผีมากวนบ่พ่อ
12 10 เอ้ย กำลังสิเสียบ กำลังสิอันนี้ล่ะ อ้าว มันสิเข้าทำนองนั่น คุยกันกับหลวงพ่อแกะแล้วว่า กูบาดนี่ว่า นั่งคุยกันอยู่ นั่งหลับนั่นน่ะ อยู่ใต้ฮ่มอยู่ใต้นั่น เราก็นั่งอยู่หั่น
เฮ็ดหยัง
พอเสียบไปได้เลขที่นี่ เพิ่นก็เว้าแบๆ อยู่ก็ได้เลขก็เด้อบัดนั้น ได้เลขอีหยังอะ หลับว่าหั่นเพิ่นว่า
ค่ะ
เอ้า
คันมันหลับแท้มันสิหงายหลังทวนเนาะ คนนั่งหลับ แม่นบ่ล่ะ เนี่ย ปากเว้ากันอยู่
โตนี้บ่ครับ คุณตา
เออ นี่ละ
โตนี้ได้แม่นบ่
เออ เอา นี่ละ บักตัวนี้ละ บัก 10 หล่อนๆ
10 หล่อนๆ เอา
เออ มันถือมาให้แล้ว ของมันเอานี่มัน บาดนี้มันหายมันบ่ฮู้เมีย <laughs> จักมันเป็นหยังมันจำบ่ได้เลยนะ
10หลอนๆนะคะ ปู่ฤาษี
เออ 10 หลอนๆ ก็คันตีสามโตก็ 20 02 ก็ 1 ไปซั่น
ครับ หาใส่กันเนาะครับเนาะ
เออ เอาใส่กันไป มันมีอยู่เท่านั้น
0
มันเห็นมาเท่านั้น
ค่ะ
เพิ่นมาบอกแค่นี้แม่นบ่ครับ
นอกนั้นมันบ่ได้หยังเลย ต่อยอดก็บ่ได้เรื่องดอก ต่อยอด มั่วไปหมด นั่น
นั่น บ้านนั่นว่าซั่น
มันหันบ่เข้ากล้องเลยว่าหันมันแหงนไปไล่ใดบุ
มันแหงนว่างั้น มันแหงนเซาแหงน
หาอยู่ มันหาตัวเลย คันเลี้ยวไปนี่พ่อตะกี้เห็ดละโงกคนนั้นน่ะ
นั่น
มองหมกกล้องไปเก่งเนี่ย พ่อตะกี้เห็ด
หยัง เห็ดละโงกบ่พ่ออยู่ไสพ่อ
นั่นเถิงปลายไม้น้ำมุนนั่นน่ะ
โอ้ย ไปเห็นไกลบ่
เห็ดละโงก
เออ มีแต่กีมัน
เห็ดละโงกออกอยู่ปลายไม้พี่น้อง
ที่ตีเป็นเลขก็มีแต่ 0000 อยู่หั่น
โอ้ คันเลข
เยี่ยมแป๊บๆ อยู่บ่
งวดนี้จะได้กระสุนแล้วซั่นน่ะ
เออ
ศูนย์คัก ศูนย์ให้เด็กหน่อย
เออ
ศูนย์ครับ
ศูนย์ศูนย์
จักเข้าให้หยังครับ เจ้าของลืมศูนย์ให้เจ้าของหมู่นี่
บ่หลายตัวดอก
นะคะ FC
เอา บัดนี้สิเหลือแต่อัน
โอ้
นี่เด้บาดนี่ เขียน
คุณตาเขียนลงดินให้นะครับ
โอเคเอาละ เรียบร้อยแล้วนะครับ
คุณตาตองหรือว่า
120
พ่อเดี๋ยวหันให้หนูไป ผมมันเห็นชัดเมื่อกี้
12 กับ 10 เด้อ FC
ความฝันแม่นบ่พ่อ
120 ถ้าตัดก็ครบหมด
พ่อย้ำความฝันให้
ฝันก็ทำบ่ฝันละแป๊บเดียวหนึ่ง
ฝันว่าจะได้ก็พ่อ
ฝันว่าเด็กน้อยมันเอาของมาให้ มันแล่นขลอดออกมา นี่มา มา มาเอาของมันว่ะ
ค่ะ
กำลังสิเสียบ กำลังสิฟัน
ค่ะ
ฮอดบ่ทันได้ฝันได้เสียบซ้ำเสด็จเลย
เสด็จขึ้นมาเลย ศูนย์แฮง
เสด็จขึ้นมาเลย เลยตีเป็นตัวเลขตัวนี้บ่ค่ะ
เออ ตีเป็นตัวเลขตัวนี้เลย
เลขหยัง